สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกาบี้ฟิล์มนะครับกลับบ้านกำแพงเพชรนะครับ ตอนนี้ผมนะไม่ได้มาคนเดียว นะครับเพราะว่า ผมได้พี่ชัยนะครับพี่ชัยเอารถ เอารถกระบะทึบนะครับ มารับแมงกาบี้ไปส่งที่กำแพงเพชรนะครับผม พี่ชัยต้องบอกเลยว่าพี่ชัยเป็นคนดีมากๆมีน้ำใจมากๆเลยแล้วตอนนี้ กินกาแฟกันอยู่ที่ร้านพันไทยนะครับแต่ตอนนี้แมงกะบี้ขอเข้าห้องน้ำก่อน นะครับทุกคน ก็ นะครับ เมื่อเมื่อเมื่อช่วงเช้าเนี่ยไปที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีมา ไปทำไมนะครับเพราะว่าไปซื้อ โทรทัศน์มือสองให้แม่นะครับทุกคนได้ เอ่อโทรทัศน์รุ่นโตชิบ้า นะครับได้รุ่นโทรทัศน์โตชิบ้านะครับเป็นจอ แอล อี ดี นะครับ ขนาด สี่สิบ นิ้วนะครับราคา สองพันห้าร้อย บาท นะครับไปซื้อกับเจ้าของที่เขาประกาศขายนะก็เลยไปไกลหน่อยมันอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ พอได้โทรทัศน์มาแล้วเนี่ยนะครับ แมกกาบี้เองก็จะไปซื้อมือถือ กับมือกีตาร์วงคารามายนะครับโลกกลมมากเลย ผมหาซื้อมือถือที่จะเอามาถ่ายคลิปชัดๆให้ เอฟ ซี ได้ดูกันอีกเครื่องหนึ่ง ก็บังเอิญไปเจอมือกีตาร์วงคารามายประกาศขายอยู่ก็เลยอ่ะเดี๋ยวจะไปที่หนองปือนะครับทุกคนนะ ตอนเนี้ยแมงกะบี้มากินกาแฟกับพี่ชัย นะครับหลังจากมากินข้าวที่เอ่อประมาณที่ราชบุรีแล้วก็วิ่งมาตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวจะไปที่หนองปือนะครับ จะไปเอาเอ่อซื้อมือถือกับมือกีตาร์วงคารามายนะครับทุกคนแล้วก็จะยิงยาวไปที่กำแพงเพชรเนาะทุกท่าน อ่ะตอนนี้ผมก็จะเข้าห้องน้ำนะทุกคนนะนะครับ อ่ะอยู่ที่ปั๊มพีทีนะตอนนี้อากาศร้อนร้อนนะฮะ ก็จะเดินทางไปเรื่อยๆครับทุกคนนะครับไม่รีบร้อนอะไร นะครับค่อยๆเดินทางไปนะครับ โอ้ โอเค ปั๊มพีทีนะครับนี่นะครับแมกกาบี้ก็ได้หมวกต้นข้าวใส่ตลอดนะครับ ก็ผมเพิ่งซักมาเมื่อวานทุกคนอันนี้ซักมาเมื่อวานนะครับทุกท่าน เดี๋ยวเข้าห้องน้ำ กินกาแฟแล้วก็ต้องเข้าห้องไหนห้องไหนดี มา ห้องนี้แหละ นะครับ อ้าวล็อกได้ไหมเนี่ย อ้าวโอเคล็อกไม่ได้เหรอ ทุกคนล็อกได้ไหมเนี่ย อ้าวล็อกไม่ได้โอ้โหเกือบล็อกไม่ได้โอ้โหตายห่าแล้ว อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวแมงกะบี้ทำธุระในห้องน้ำแล้วก็จะไปนั่งกินกาแฟกับพี่ชัยต่อเนาะโอเค ครับตอนนี้แมงกะบี้ก็เข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะ ไปแล้วครับ ร้อนร้อน ก็มากินกาแฟที่ร้านอ่าปั๊มน้ำมันพีทีนะ นะครับ นี่รถของพี่พี่ชาย นะครับ โซนิกก็อยู่หลังรถนะครับ เอาขึ้นหลังรถนะครับโซนิก นี่จ้าอยู่พันไทยนะครับ ถึง ถึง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  ตรงนี้มีธนาคารไทยพาณิชย์อยู่เนาะนะครับตรงนี้ไม่รู้ตรงไหนนะ เทศบาลตำบลลูกแกเหรอครับลูกแก ประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวไปตรงพี่ชัยนะครับ แฮมแฮมแฮม นี่พี่ชัยพี่ชัย อ่ะทุกคนครับ เราอยู่กับพี่ชัยนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณพี่ชัยมากเลย นะครับที่ได้มาส่งแมงกะบี้อีกครั้ง หลายคนถามว่าเอ๊ะ ทำไมมาบ่อย พี่ชัยตอบไง <laughs> ทำไมมาบ่อย เออ
เราต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูลกัน
ใช่
อืมต้องช่วยเหลือกัน
นะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะแวะกินกาแฟเราไปเราไปที่ไหนมากันนะ
ราชบุรี
อ่าอำเภอเมืองเนาะ
อำเภอเมือง
โอเคไปซื้อโทรทัศน์ เราไปซื้อกับเจ้าของโดยตรง โอ้โหแคบเนาะให้ทางเข้าไปนะ
ครับ
แต่ว่าโทรทัศน์เขาอีกเครื่องหนึ่งอ่ะห้าสิบห้านิ้วอ่ะใหญ่นะ
ใช่
ใหญ่ๆก็เลยได้ ได้โทรทัศน์ที่แบบว่าแต่มันสภาพดีนะ
ยี่ห้อมันดีด้วย
แล้วแล้วแล้วพี่ชัยก็มีไอ้นี้ด้วยอะไรนะบับเบอร์เหรอ
มียี่ห้อ บับเบิ้ลรัดของ
รัดรัดเอาไว้แต่คือเจ้าของเขาอะไม่มีกล่อง เขาย้ายบ้านใช่ไหม
ใช่ย้ายบ้านแล้วก็กล่องทิ้งไปหมดแล้วเปียกน้ำ
ไม่เป็นไร เออ แล้วเราจะไปที่อำเภอหนองปือนะ
หนองปรือ
หนองปือนะครับเพราะว่าไปเอามือถือนะครับทุกคนแล้วโลกกลมด้วย ไปเจอมือกีตาร์วงคารามายขายอยู่ <laughs> เออนะครับ อ่ะตอนนี้เรากินกาแฟกันแบบนะหมดแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่ออือหือ นี่ครับทุกคน
ง่วงแก้ง่วง
ใช่แกงง่วงแกงง่วงเนี่ยนะครับ เออ ก็โอเคดีนะครับกาแฟของที่นี่เด็ดมากนะครับ เอ่อเดี๋ยวนะพี่ชัยจับ จี พี เอส จาก อ่าที่นี่ไปหนองปือเท่าไหร่นะ นะเดี๋ยวให้พี่ชัยจับ จี พี เอส ดูว่าประมาณกี่กิโลนะครับ ไอ้ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะครับ
ท่าผาท่าผา
ท่าผานี่เอาเอาอะการแล้วเหรอ
การการ อืมเขตการแล้ว
อ๋อตรงนี้คือเขตการแล้วนะนะครับ
ชั่วโมงห้าสิบนาที
ประมาณจากอ่าท่าผาไป หนองปือ ชั่วโมงหนึ่ง
ท่าผาว่าท่าผามั้ง
ชั่วโมงห้าสิบเหรอ
ชั่วโมงห้าสิบนาทีร้อยสิบเจ็ดกิโล
เกือบ เกือบสองกิโลเอ้ยเกือบเกือบสองชั่วโมงพูดผิด <laughs> เออเกือบเกือบสองชั่วโมงนะทุกคนนะนะครับ
ชั่วโมง ถึงนู่นห้าโมงพอดี
อ่ะประมาณห้าโมงนะจะถึงหนองปือนะครับก็เดี๋ยวแมงกะบี้ซื้อโทรศัพท์ไลฟ์เสร็จก็เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์สด ระหว่างทางในการเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ คลิปเนี้ยนะครับก็คือมากินตอนแรกกินข้าวก่อนทุกคน กินข้าวแล้วก็ อ่ามากินกาแฟต่อเนาะทุกคนเนาะนะครับ ครับตอนนี้ที่ปั๊มเนาะนะครับก็แดดแรงแรงนะครับ แดดร้อนนะทุกคนนะ แต่ก็โอเคครับเรื่อยๆครับวันนี้ครับผม ครับก็จริงๆเมื่อวานน่ะผมก็ว่าจะขับรถมอเตอร์ไซค์กลับนะครับแต่ว่า เอ๊ผมจะไปเอา โทรทัศน์ด้วยอะนะครับ จะบรรทุกไปยังไงเนาะนะครับผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ พี่ชัยบอกว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดจะเดินทางไปไหนถ้ามันไกลให้ โทรหาพี่ชัยดูนะครับถ้าพี่ชัยว่างเขาก็จะมา อ่ารับส่งให้นะครับก็สรุปว่าเมื่อคืนผมตัดสินใจโทรหาพี่ชัยนะดึกแล้วนะ เมื่อคืนประมาณเอ่อเที่ยงคืนเนี่ยผมก็โทรหาพี่ชัยนะครับว่าเออพี่ชัยว่างไหม พรุ่งนี้ผมจะกลับบ้านนะครับแล้วพี่ชัยก็บอกเดี๋ยวขอดูเคลียร์งานก่อน ว่ามีติดงานไหม ก็สรุปว่าอ่าพี่ชัยอ่าได้เคลียร์งานแล้วว่าไม่มีงานในวันที่ผมก็คือวันนี้ที่ผมจะกลับบ้าน พี่ชัยมาตั้งแต่เช้าแล้ว พี่ชัยออกจาก กรุงเทพประมาณเจ็ดโมงกว่ามั้ง มาถึงที่เอ่อรีสอร์ทผมประมาณเก้าโมง เก้าโมงกว่าผมยังไม่ตื่นเลยนะครับพี่ชัยมาเคาะประตูเรียกแรกใครมาเคาะประตูเราเนาะนะครับอ๋อพี่ชัยมาแล้วนะครับ ผมก็เลยอ่ะขออาบน้ำเก็บของก่อนนะครับอ่าพี่ชัยมาถึงตั้งนานแล้ว นะครับ ก็ก็ดีนะครับก็มาถึงแต่เช้าแล้วก็พอดี เอ่อแมงกะบี้เนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะ โทรทัศน์จะไปหาที่ไหนดีนะนะครับ ไหนๆเราเราอยู่กาญจนบุรีเนี่ยเราหาแถวๆนี้ไปดีกว่าเพราะว่า มันมันจะได้ไม่เสียเวลาจริงๆโทรทัศน์ผมหาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว พอผมไปเจอเอ่อของเจ้านี้เออจอมันใหญ่ดีนะ สี่สิบนิ้วแล้วก็ยี่ห้อมันก็ดีมันเป็นยี่ห้อโตเอ่อโตชิบ้า นะครับมันก็มีชื่อรุ่นของมันนะครับ แล้วอีกอย่างราคามันก็ไม่แพงมากนะครับ ก็จริงๆจริงๆราคามันประมาณ สองพันแปดร้อย นะแต่ว่าผมต่อเหลือ สองพันห้าร้อย นะครับผม แล้วก็ได้ขับรถจากท่าม่วง ไปที่อำเภอเมืองราชบุรี นะครับก็ผ่านเอ่อ โตโยต้าราชบุรีไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยววันที่ สิบเก้า น้องต้องมาร้องเพลงที่โตโยต้าราชบุรีนะ ผ่านด้วยนะนะครับ ก็ไปซื้อกับเจ้าของอะ่ะ ไปถึงบ้านนั่นแหละ แล้วก็เอา เอ่อ บับเบอร์พันหุ้มเอาไว้ แล้วก็จับ ทีวีเนี่ยนอนเอาข้างหลังอ่ะให้จอมันหงายขึ้น แล้วก็ เอาเอาบับเบอร์รองนะครับ ไม่ให้อ่ามันกระแทกเนาะนะครับ ตอนนี้เสร็จเรื่องของการเอาทีวีแล้ว ต่อไปก็จะไปที่หนองปรือ ที่เอ่อแมงกะบี้เนี่ยจะไปเอาโทรศัพท์นะครับบังเอิญเมื่อคืนน่ะผมก็ไม่รู้นะ ก็เห็นเขาลงขายแถวกาญจนบุรีเนาะ ก็ได้ไปเจอ เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับ อ่ะจริงๆเขาจริงๆเขาเขาลงขายไว้ประมาณ เก้าพัน นะครับ แต่ว่าเมื่อคืนแมงกะบี้ต่อเหลือ แปดพัน มั้ง นะครับ ผมต่อเขาพันหนึ่งอ่าลดลดลงมาพันหนึ่งแต่ว่า คุยไปคุยมาอ่าเขาเขาได้บอกว่าเต็มที่ห้าร้อยอ่ะเพราะนั้นก็ แมงกะบี้ก็จะจ่ายเขา แปดพันห้าร้อย นะครับ ราคาสูงไหมราคาสูงแต่ว่า อ่าผมต้องอัพ ในการใช้เครื่องโทรศัพท์ ที่เอาที่เอาเครื่องนี้มาเนี่ยจะถ่ายคลิปลงอีกช่องนึงเพราะว่า เครื่อง เอส ยี่สิบสาม Ultra น่ะที่ผมซื้ออันแรกเนี่ยผมเอาไว้ถ่ายลงช่องแมงกะบี้ฟิล์ม นะครับ เครื่อง เอส ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยเอาไว้ถ่ายลงช่อง Butterfly Film แล้วก็สลับช่องเอาเดี๋ยวผีเสื้อฟิล์มเดี๋ยวตระกูลแมงฟิล์มนะครับแต่ตอนนี้ใช้ Butterfly Film อยู่นะครับผมอยากให้ คุณภาพวิดีโอมันดี นะครับซึ่ง เอส ยี่สิบสอง Ultra เนี่ย วิดีโอไม่ได้แตกต่างกับ เอส ยี่สิบสาม Ultra เพราะว่าถ่ายภาพสวย วิดีโอก็ซูมได้ไกล นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ อยากให้คุณภาพ กล้อง นะครับถ่ายคลิปน้องต้นข้าวเนี่ยออกมาดีที่สุดนะครับ ก็ตามนี้เนาะทุกคนเนาะนะครับเดี๋ยวไปหนองปือก่อน เสร็จจากหนองปือก็ยิงยาวไปที่ ลานกระบือเลยอาจจะถึงมันมืดเลยแหละนะครับถึงมืดแน่นอน แต่ละแต่ว่าระหว่างที่ซื้อโทรศัพท์เสร็จก็จะไลฟ์สด ระหว่างทางไปจนถึงบ้านนะครับยังไง เอฟ ซี รอรับชมคลิปกันนะ ต้องขออภัยนะครับที่ คลิปนี้อาจจะทำช้าหน่อยเพราะว่าเรารีบออกมานะครับรีบออกมาซื้อโทรทัศน์ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ไลฟ์ตลอดนะครับต้องขออภัย เอฟ ซี นะครับแต่ว่าผมก็มี มีคลิปรีรันนะครับให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน ช่วงระหว่างรอ นะครับแต่ผมก็มีรีรันให้ดูตลอดนะครับผม โอเคนะทุกคนนะเดี๋ยวยังไงแมงกะบี้ก็จะไลฟ์สดประมาณ ถึงหนองปือเสร็จซื้อโทรศัพท์เสร็จก็จะไลฟ์สดเดินทางกลับนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ